ลุยเกาหลีล่าสุด 2022 ที่แบบนี้มันต้องไปที่ไหนบ้างไปดูกันฮะ ลงเครื่องแล้วก็ตรงเข้าเมืองกันเลยฮะ นั่งรถไฟได้เลยสะดวกดี แบบนี้ที่ต้องไปที่แรกเลย ร้านหมึกผัดเผ็ดขวัญใจมหาชน ฮงสึ Jjukkumi อันนี้ที่สาขาฮงแดนะฮะ สังเกตเลยหน้าร้านจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ ป้ายชัดเจน มาถึงแล้วก็ไปเข้าคิว โดยลงชื่อไว้บนกระดาษหน้าร้านนะฮะ แล้วเขาก็จะเรียกเข้าทีละคิว เมนูเด็ดแน่นอนเลยก็คือหมึกผัดเผ็ด โดยเขาจะเสิร์ฟเครื่องเคียง มีซุปข้าว ไชเท้าฝาน ใบงา ผักสลัด ตัวจานปลาหมึกอันนี้เราสั่งใส่หมู3ชั้นมาด้วยนะฮะ แล้วก็สั่งแบบใส่เนื้อวัวเพิ่มมาด้วย โดยที่เขาก็จะมาผัดให้เราเป็นระยะนะฮะ พอสุกก็กินได้เลย พูดเลยว่าอร่อยเด็ดจริงๆ ร้านนี้ห้ามพลาดเลย หมึกนุ่มเด้งไม่เหนียว ซอสเผ็ดอร่อยมาก รสหวานเผ็ดกลมกล่อม และพอกินใกล้ๆหมดฮะโอปป้าเขาก็จะมาตักของที่เหลือเนี่ยออกไปใส่ชามให้แล้วก็จะเอาไปผัดข้าวให้เรา เขาก็จะโรยไข่กุ้งกับสาหร่ายมาเต็มกระทะให้แบบนี้เลยฮะ ตัวข้าวผัดก็อร่อยดีนะฮะ ออกรสหวานนิดๆ ร้านนี้ถ้ามาเกาหลีแล้วยังไงก็ต้องแวะมาสักครั้งนะฮะ ราคาก็ไม่แพง เขาคิดเป็นเซตนะฮะ เซตหนึ่งต่อคนก็ประมาณสัก 14,000 ถึง 16,000 วอนนะฮะ อ้อแล้วก็มีเรื่องคนรู้มั้งนะ ก็คือที่เกาหลีเนี่ย พวกช้อนตะเกียบทิชชู่เนี่ย เขาจะเก็บไว้ในลิ้นชักที่โต๊ะแบบนี้ฮะ เราไม่รู้ก็นั่งกินไปเช็ดเสื้อตัวเองไปอยู่ตั้งนานแม่ ส่วนการเดินทางก็ง่ายๆฮะ จากสถานี Hongik University เนี่ยมาทางออก8ก็เดินออกไปนิดนึงก็จะเจอร้านละฮะ ไปต่อกันที่ร้าน Starbucks ฮะ ที่แบบนี้มันต้องไปมีอยู่2สาขาฮะหนึ่งก็คือ Starbucks สาขาแรกเลยที่เขามาเปิดในเกาหลีเนี่ยก็คือ Starbucks ตรงสาขาที่อีแดนะฮะ ใกล้ๆกับ Ewha Women University นะฮะ อยู่แถวๆ Station Ewha Women University นี่เลย ซึ่งสาขานี้เขาก็จะมีของขายที่พิเศษกว่าสาขาอื่นด้วยนะ และอีกสาขาที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Starbucks สาขาลอยน้ำ สาขา Seoul Wave Art Center ฮะ ที่ลอยอยู่ในแม่น้ำฮันเลย บรรยากาศดีมาก ยิ่งมาตอนเย็นนะ มานั่งจิบกาแฟดูพระอาทิตย์ตก ฟินสุดๆไปเลยฮะ ส่วนตัวเราว่าสาขานี้เนี่ยเปิดเพลงเพราะกว่าสาขาอื่นด้วยนะ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า ส่วนการเดินทางไปที่นี่ฮะ ก็นั่งรถไฟไปลงที่สถานีแจมวอน ออกที่ทางออก4แล้วก็เดินต่ออีกสัก 20 นาทีฮะ อาจจะไกลนิดนึง แต่ว่าคุ้มค่าการเดินมากๆเลย ไปต่อกันที่ร้านหมูย่างเกาหลี ที่คนเกาหลีเนี่ยเขานิยมกินกันมากๆเลย คล้ายๆหมูกระทะบ้านเรานะฮะ ไปเลยร้านนี้ อองโทรีแซงโกกี หมูย่างบุฟเฟ่เจ้าดังฮะ มีสาขาเยอะมากในเกาหลี โดยวันนี้เนี่ยเรามาที่สาขาฮงแดนะ ซึ่งร้านนี้ของขึ้นชื่อเขาก็คือหมูฮะ เขาเนี่ยเคลมว่าหมูของเขาเนี่ยหนาสุด ที่เห็นเนี่ยมันก็มีอยู่2แบบนะครับ น่าจะเป็นสันนอกกับ3ชั้นนะฮะ ชิ้นเขาหนาจริงฮะ ตัวหมูเขาดีนะ ไม่เหนียว ได้รสชาติหมูเต็มๆฮะ ส่วนราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหัวละ 14,800 วอนฮะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็จะเป็นซอสรสเค็มๆเปรี้ยวๆแบบนี้ฮะ ใครอยากเผ็ดๆเนี่ยเขาก็มีพริกเกลือให้จิ้มนะฮะอ๋อถ้าใครกินน้อยเนี่ยสั่งเป็นเซตก็ได้นะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 8,000 วอนฮะ สำหรับใครที่ชอบหาของกินในมินิมาร์ทที่นี่เนี่ยเขาจะให้เราอุ่นอาหารเองนะฮะ ส่วนวิธีใช้ก็ง่ายๆ ไม่ต้องงงฮะ ดูเลยที่หน้ากล่องอาหารเราเนี่ย เลขอะไรเราก็กดเลขที่เตาไมโครเวฟตามได้เลยฮะ ง่ายดี ไปต่อกันที่ Lotte World Aquarium ฮะ เขาว่าที่นี่เป็นอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีด้วยนะ ตั้งอยู่ที่ Lotte World Mall ฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็ใหญ่โตกว้างขวางจริงแหละฮะ แล้วก็มีหลายโซนเลยทีเดียว ที่นี่เนี่ยยังมีสัตว์น้ำเนี่ยมากกว่า 600 ชนิดเลยนะ ไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีอุโมงค์ใต้น้ำที่เราได้เดินแล้วเนี่ย อีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือการมาดูน้องวาฬเบลูก้าฮะ น่ารักมากๆเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอควาเรียมที่น่าสนใจในเกาหลีฮะ ใครมาแล้วก็ลองแวะกันมาดูนะฮะ เอาไปกันต่อฮะ สายกินต้องไม่พลาดที่นี่เลย ร้านคุณป้า Netflix หรือโกยังคันกักสุ อ่านถูกเปล่าไม่รู้ ที่นี่คือร้านบะหมี่โฮมเมดเส้นสดทำเองฮะ ร้านป้าเนี่ยเขาก็ดังมาจากซีรีส์ Street Food ทาง Netflix นะฮะ ซึ่งร้านนี้ก็อยู่ที่ตลาดกวางจังครับ ซึ่งเป็นตลาดโบราณอายุกว่า100 ปีเลยทีเดียว คนเยอะตลอดนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็โชคดีครับ ได้นั่ง ringside หน้าคุณป้าเลยฮะ ก็เห็นคุณป้าเขาทำเส้นกันสดๆตรงนี้เลยครับ โดยวันนี้เนี่ยเราก็สั่งบะหมี่น้ำฮะ เป็นแบบ original เลยนะ หน้าตาแบบนี้เลย มีเส้น มีซุป แล้วก็สาหร่ายฮะ รสชาติเนี่ยต้องบอกว่าตัวซุปหอมอร่อยกลมกล่อมจริง ส่วนเส้นมันก็หนึบนุ่มนะ เคี้ยวเพลินๆ แล้วก็ให้มาเยอะมากเลย โดยคุณป้าเนี่ยเขาก็ทำเส้นสดตรงหน้าเราแบบนี้เลยนะ บอกกันเลยนะว่าชามหนึ่งนี่เยอะมากๆนะฮะ แต่ถ้าเรากินไม่หมดคุณป้าเขาก็ไม่โกรธนะฮะแล้วเราก็สั่งอันนี้ด้วยฮะ เกี๊ยวหมูฮะหรือบันดู ซึ่งเราสั่งแบบรวมมาฮะ มี2ไส้ก็คือไส้หมูแล้วก็ไส้หมูกิมจิ ตัวไส้หมูเนี่ยรสชาติกลมกล่อมอร่อยดีฮะ แป้งเกี๊ยวก็จะหนานิดนึง ส่วนรสหมูกิมจินี่ก็อร่อยดีฮะ ได้รสเผ็ดนิดๆเพิ่มมา เอาเป็นว่าถ้ามาโซลแล้วเนี่ยก็แวะมาลองกินกันนะฮะ คุณป้าแกน่ารักมากๆฮะ การเดินทางก็ง่าย แค่นั่งรถไฟฟ้ามาสถานีอุนจิโร่นะครับ ออกที่ทางออก4แล้วก็เดินออกไปนิดนึงก็ถึงตลาดแล้วฮะส่วนใครอยากถ่ายรูปเฟี้ยวๆ ล้ำๆ สวยๆ มาที่นี่เลยฮะ DDP หรือว่าดงแดมุนดีไซน์พลาซ่า แนะนำว่ามาช่วงเย็นๆค่ำๆฮะ เดินเล่นถ่ายรูปที่นี่ feel ดีมากๆเลย ตึกสวยล้ำมากๆ แถมพอเปิดไฟตอนกลางคืนแล้วก็สวยขึ้นมาอีกฮะ ที่นี่ข้างในเนี่ยเขาก็ยังมีพวก Art Exhibition สับเปลี่ยนมาเปิดให้ชมกันตลอดด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ห้ามพลาดเลย อีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากบอกว่ามันต้องไปก็คือนี่เลยฮะ นั่งรถ Seoul City Tour Bus เขามีทั้งรอบกลางวันและกลางคืนนะฮะ วันนี้เรานั่งรอบกลางคืนครับ เดินเล่นทั้งวันมันก็เมื่อยแล้วไง ก็เลยขอนั่งซะหน่อย ก็ขึ้นรถกันที่หน้าดงแดมุนดีไซน์พลาซ่านี่เลย โดยเขาเนี่ยจะพาเรานั่งรถชมเมืองฮะ ตากลมเย็นๆ ดูตึกดูไฟ ผ่านจุดสำคัญต่างๆในโซลฮะ เราว่ามันชิลดีนะ บางมุมเนี่ยมันก็สวยแปลกตาดี ซึ่งถ้าเราเดินเล่นเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นมุมอะไรแบบนี้นะฮะ ไปต่อกันที่ Ewha Women University ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญประจำ IG เลยฮะ เราเห็นหลายๆคนชอบมาถ่ายรูปกันเราก็เลยลองไปดูฮะ ปรากฏว่ามันก็สวยจริงๆอ่ะ แวะมาถ่ายรูปกันได้เลยนะฮะ แนะนำเลยที่นี่ ไปต่อกันอีกหนึ่งสถานที่ครับที่เห็นรูปกันจนเบื่อเลยช่วงนี้ แต่ก็ควรมาฮะ นั่นก็คือ Starfield Library ครับ อันนี้อยู่ในห้าง COEX Mall ของจริงอันนี้สวยอลังการดีนะ แวะมาลองดูกันได้เลย คนไทยเพียบฮะ ปิดท้ายกันอีกหนึ่งสถานที่สำหรับคนชอบกินไก่ทอดฮะ ไปลองกันเลยร้าน BHC Chicken ฮะ เรากินที่สาขาฮงแดนะ เมนูไก่เนี่ยก็มีหลากหลายเลย ซึ่งวันนี้เราก็สั่งแบบ original กับแบบ spicy มาลอง อันนี้ cheese ball ฮะ รสชาติเราว่าเหมือนขนมไข่หงส์บ้านเรานะ ออกหวานนิดๆ เฟรนช์ฟรายอันนี้ดี อร่อย ตัวไก่บอกเลยว่าทอดมาดีฮะ กรอบนอกนุ่มใน ข้างในเนี่ยเนื้อเขาสุกนะ แต่ว่ายังมีความจุยซี่อยู่ ส่วนรสชาติตัว original สำหรับเราก็ว่ารสกลางๆนะ กินได้เพลินๆ ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนะ ส่วนแบบ spicy อันเนี้ยเคลือบซอสมา เราว่ามันได้รสหวานนำนะ ตัวซอสก็เปรี้ยวๆหวานๆฮะ และทั้งหมดนี้ก็คือพิกัดน่าสนใจสำหรับลุยเกาหลีล่าสุด 2022 ที่แบบนี้มันต้องไป